เรามาติดตามข่าวกันต่อยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ก็ได้มีการออกไปนิเทศเตรียมความพร้อม ติดตามการจัดการเรียนการสอนปีการภาคเรียนที่ 1 นะคะ ปีการศึกษา 2566 ค่ะ พร้อมทั้งให้กำลังใจครูและนักเรียนที่โรงเรียนเกาะโหลนนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน 3 โรงเรียน Stand Alone บนเกาะในอาณาเขตของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่ท่าเรืออ่าวฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ดร.วิภาสายรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภูเก็ต และคณะทำงานศึกษานิเทศค่ะ ได้ลงเรือนะคะ เดินทางไปยังเกาะโหลนค่ะ เพื่อไปนิเทศติดตามความพร้อมการจัดการเรียนการสอน และให้กำลังใจครูและนักเรียนของโรงเรียนเกาะโหลน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566โดยเมื่อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตและคณะได้เดินทางไปถึงที่ท่าเรือ ก็มีน้องๆนักเรียนค่ะ มาให้การต้อนรับด้วยความดีใจที่ผู้ใหญ่ได้ลงมาเยี่ยม ในโอกาสนี้นะคะ ท่านผอ.สพป.ภูเก็ตก็ได้พูดคุย พร้อมกับนำขนมแล้วก็ทุนการศึกษาไปมอบให้กับน้องๆทั้งสองคน ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเป็นกันเองแล้วก็ความอบอุ่นค่ะ
สำหรับโรงเรียนเกาะโลนนั้นถือว่าเป็นหนึ่งใน 3 โรงเรียนเขตพื้นที่พิเศษ และเป็นเพียงโรงเรียนเดียวที่อยู่บนเกาะที่ไม่มีไฟฟ้าโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับ รวมถึงเครื่องปั่นไฟ และอยู่ห่างจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ 4 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาที โดยปีการศึกษา 2565 มีนักเรียน 3 คน หนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนที่จบป .6 และขึ้นไปเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นบนฝั่ง เนื่องจากสามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ที่โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน ส่วนปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนเพียง 2 คนเท่านั้น คือเด็กชายมูฮัมหมัดชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางพาคณะไปเยี่ยมชมโรงเรียน และเด็กหญิงเจนน่าชั้นอนุบาล 2 โดยทั้งสองคนเป็นบุตรหลานของชาวบ้านบนเกาะ และมีพัฒนาการสมวัยและกล้าแสดงออก ทั้งนี้ในโรงเรียนมีครูผู้สอนเป็นข้าราชการ 1 อัตรา และธุรการ 1 อัตรา เสมือนได้เรียนแบบ private class มีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
อืม